ครับก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับมาบูธ Mazda ในงาน Bangkok Auto Salon นะครับเราก็มีไฮไลท์เป็นรถ Mazda สอง ใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับตอนนี้ยอดจองก็เข้ามาค่อนข้างดีนะครับตอนนี้นะครับทั่วประเทศจองไปแล้วมากกว่า พันห้าร้อย คันนะครับแล้วก็ที่อยู่กับผมตอนนี้นะครับก็คือรถ Mazda สองนะครับเราเรียกว่า New Wave Design นะครับซึ่งสังเกตได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากรถรุ่นก่อนหน้านี้อย่างมากนะครับ กระจังหน้าของรุ่น New Wave Design นะครับก็จะมี สอง แบบนะครับเป็น กระจังหน้าสีเดียวกับตัวรถนะครับหรือไม่ก็เป็นกระจังหน้าสีดำนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยคิ้วตกแต่งกันชนหน้าสีเหลืองนะครับตัวนี้จะบอกว่ามีอยู่ในรุ่นที่เรียกว่ารุ่น C และรุ่น S นะครับแล้วรวมถึงรุ่นเริ่มต้นของดีเซลที่เราเรียกว่า เอ็กซ์ ดี ด้วยนะครับก็จะเป็นดีไซน์ที่เขาเรียกว่า ถูกใจวัยรุ่นนะครับกลุ่ม Gen Z มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในในงานครั้งนี้นะครับก็เรานอกจากจะเป็นเรื่องของ Mazda สองที่เป็นไฮไลท์แล้วเนี่ยเรามี สี่ดีไซน์ของ Mazda สอง มาให้ชมอย่างเต็มที่นะครับเดี๋ยวเราไปดูถัด รถคันถัดไปนะครับ คันถัดไปที่ผมอยากจะนำเสนอก็คือเป็นรถ Mazda สอง เราเรียกว่า Sport Design นะครับ Sport Design จะมีความแตกต่างจากกระจังหน้าแบบ New Wave อย่างชัดเจนนะครับตกแต่งด้วยกระจังหน้าสีดำแบบรังผึ้งนะครับแล้วก็มีการตกแต่งคิ้วกันชนหน้าสีแดงนะครับแล้วก็ Sport Design นะครับจะมาพร้อมกับกระจกมองข้างสีดำและหลังคาสีดำนะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานใน Sport Design นะครับแล้วก็รุ่น Sport Design นี้นะครับจะมีทั้งในรุ่นรุ่นรถรุ่นประเภท สี่ ประตูและ ห้า ประตูนะครับแต่ว่าจะมีเฉพาะในเครื่องยนต์ที่เป็นเป็นรถที่อยู่ในดีไซน์ที่อยู่ในเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินตัวท็อปเท่านั้นนะครับก็เรียกได้ว่ามีแพ็กเกจนะครับดีไซน์ที่แตกต่างกันนะครับอย่างชัดเจนทั้งสปอร์ตและ New Wave นะครับเพื่อให้กลุ่มวัยรุ่น Gen Z นะครับแล้วก็กลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบในรถ Mazda สองเนี่ยเลือกได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็นอกจาก สอง ดีไซน์ที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับเรายังมีนะครับรุ่นพิเศษอีก สอง รุ่นนะครับที่เราพัฒนาต่อยอดนะครับมาจาก New Wave Design นะครับเราเรียกว่ารุ่นพิเศษ Rookie Drive นะครับแล้วก็รุ่นพิเศษ Crab Pop นะครับซึ่ง รุ่น Rookie Drive นะครับก็จะเห็นได้จากรถที่อยู่บนเวทีนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์นะครับที่เรานำเสนอในงาน Bangkok Auto Salon ในครั้งนี้นะครับ กระจังหน้าของรุ่น Rookie Drive นะครับที่อยู่บนเวทีนะครับสังเกตว่าจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับกับรถที่ผมนำเสนอไปตอนแรกคือดีไซน์ New Wave นะครับแต่ว่า รุ่น Rookie Drive เนี่ยจะถูกตกแต่งด้วยอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มพิเศษนะครับอย่างเช่นเรื่องของการตกแต่งด้วยกระจังหน้าสีขาวนะครับหลังคาสีขาวนะครับหรือสีดำแตกต่างกันนะครับตามสีภายนอกของตัวรถนะครับแล้วก็ แล้วก็มีเรื่องของการตกแต่งด้วยสปอยเลอร์หลังกระจกมองข้างหรือสติ๊กเกอร์ก็ตามนะครับจะเป็นสีส้มนะครับเราเรียกว่า Orange Racing นะครับซึ่งจะเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวของดีไซน์ Rookie Drive นะครับได้อย่างลงตัวนะครับ <coughs> ต้องต้องต้องบอกว่าเป็น ดีไซน์ที่เขาเรียกว่าฉีกออกไปนะครับจาก ดีไซน์ New Wave นะครับซึ่งก็จะสร้าง character ที่เขาเรียกว่าดูสดใสเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะครับให้กับคนที่ชื่นชอบนะครับดีไซน์ Rookie Drive นะครับ แล้วก็ อีกดีไซน์หนึ่งนะครับรุ่นพิเศษเราเรียกว่าดีไซน์ Crab Pop นะครับซึ่ง มีรถมานำเสนอในมาแสดงในงาน Bangkok Auto Salon ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ถัดมานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตมาด้านหน้านะครับ ดีไซน์ Crab Pop นะครับ ก็จะถูกพัฒนานะครับต่อยอดมาจาก Mazda สอง ดีไซน์ New Wave นะครับ สังเกตว่ากระจังหน้าก็จะมีลักษณะนะครับ เป็นสีสันนะครับแล้วเขาเรียกว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ถูกตกแต่งพิเศษนะครับจาก New Wave นะครับ ดีไซน์ของ Crab Pop นะครับก็จะมาพร้อมสติกเกอร์หลังคานะครับสีขาวนะครับ แล้วก็ชุดตกแต่งนะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีขาวเซรามิกนะครับล้อนะครับสีขาวเซรามิกนะครับ แล้วก็ชุดดีไซน์ตัวสติกเกอร์บนบนตัว body นะครับเป็นสีขาวนะครับพาดจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังนะครับ ก็ต้องบอกว่า Mazda ในครั้งนี้นะครับเรามีการนำเสนอนะครับความหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวถังดีไซน์เครื่องยนต์นะครับ ที่หลากหลายนะครับมากถึง แปดสิบสาม แบบนะครับสำหรับ Mazda สอง ใหม่เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายของกลุ่มวัยรุ่น Gen Z นะครับ แล้วก็ดีไซน์ Crab Pop ที่เห็นอยู่นะครับก็จะมีความเท่ๆ cool ๆนะครับในแบบฉบับของวัยรุ่นกลุ่ม Gen Z นะครับที่ต้องการความแตกต่างนะครับแล้วก็มีความเท่ๆนะครับในตัวนะครับ ซึ่ง character ของการตกแต่งก็จะแตกต่างจากรุ่นของ Rookie Drive อย่างชัดเจนนะครับ ต้องถือว่าคราวนี้ Mazda เราสามารถพัฒนารถยนต์ที่เขาเรียกว่าเปลี่ยนนะครับพลิกโฉมนะครับจากรุ่นเดิมที่เคยจำหน่ายอยู่นะครับให้มีดีไซน์ที่ตอบโจทย์กลุ่มวัยรุ่นได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ยังไงก็ขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่สนใจนะครับเข้ามาชมรถในงาน Bangkok Auto Salon นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีแคมเปญพิเศษนะครับสำหรับคนที่จองรถในงานนะครับ นอกจากดอกเบี้ยพิเศษนะครับต่ำสุดนะครับ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์พร้อมประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยเรายังผู้ที่จองในงานยังสามารถที่จะได้รับห้าสิบท่านแรกนะครับยังได้สามารถมีสิทธิ์ที่จะได้รับลำโพงบลูทูธนะครับนะครับเพิ่มเติมพิเศษนะครับเฉพาะในงานเท่านั้นนะครับแต่ว่าใครที่ไม่สะดวกที่จะเข้ามาชมรถในงานนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปชมรถที่ Mazda โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศได้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สุดยอด